มาแล้ว3 บาท3 บาทเลยจ้า เขาเรียกว่าลูกชิ้นแหกปากครับผมยุ่งเจ๊แหกปากครับผมถ้าหน้าตาดีหน่อยเราก็ให้กินฟรีครับผมขายได้ดีสุดก็ประมาณ 30-40 โล สวัสดีครับผมชื่อยุ่งนะครับผมลูกชิ้นมีตัวผู้ตัวเมียนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวเมียไม่ชุบแป้งทอดอายุ 17 นะครับผมถ้าเป็นตัวผู้จะชุบแป้งทอดอายุ 18 นะครับผมจะมี 2 เกรดครับผมตัวผู้กับตัวเมียครับผมเป็นจุดขายของทางร้านครับผม ตัวผู้นี่จะชุบแป้งครับผมไม้ละ3 บาท7 ไม้ 20 10 ไม้ 30 บาทครับผมถ้าหน้าตาดีหน่อยเราก็จะให้กินฟรีครับผมตัวเมียจะไม่ชุบแป้งทอดครับผมจะนิ่ม7 ไม้ 20 10 ไม้ 30 เหมือนกันครับผมแล้วแต่คนชอบครับผมช่วงนี้ตัวผู้มาแรงครับผม ก็คือไม่ใส่สารบอแรกครับผมปลอดสารครับผมโรงงานเขาทำมาให้ครับแป้งคิดสูตรเองครับผมใส่ด้วยใจครับผมรสชาติมันก็จะกลมกล่อมถ้าเราไม่ชุบแป้งก็อีกรสชาติหนึ่งถ้าผสมแป้งรสชาติมันจะเปลี่ยนไปฮะเสียบหน้าร้านเลยบางทีพวกน้องๆเขาจะมาช่วยเสียบกันฮะสูตรของผมเองเลยมีมานานแล้วครับผมขายตามงานนี้ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับผมแต่ผมไม่เคยมาขายกรุงเทพผมก็เลยลองเอามาลองขายถ้าเป็นลูกชิ้นอย่างเงี้ยถ้าเราทอดรอบเดียวอ่ะก็จะกรอบประมาณสักพักหนึ่งเพราะว่าเราต้องเอาตากไว้แห้งก่อนไม่ให้มันร้อนแล้วก็ใส่ถุงได้มันถึงจะกรอบถ้าทอด2รอบเลยมันจะกรอบเลยครับผมอันนี้น้ำจิ้มนะครับเป็นสูตรหวานครับผมหวานเผ็ดนิดหน่อยฮะเด็กก็พอกินได้แต่ถ้าเด็กน้อยๆจะกินไม่ได้ฮะ ร้อนเลย น้องครับ3 บาทครับ น้อง3 บาทถ้าเฉพาะตลาดอินดี้ก็ประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วครับผมก่อนหน้านี้ขายพวกงานประจำชาติงานประจำปีครับผมแถวพวกอีสานครับผมโรงงานใหญ่ๆเลยครับผมประมาณสัก3 ปีครับผมตอนแรกก็ขายอยู่แถวต่างจังหวัดใช่ไหมครับแล้วก็ลูกพี่เขาก็มาในเมืองครับผมเลยเอาลูกชิ้นมาด้วยแล้วก็เลยมาสนใจว่าลูกชิ้น3 บาทนี้ยังไม่ค่อยมีคนขายครับผมก็เลยเอามาลงฮะ ยอดขายตกเยอะไหมเยอะมากเลยครับผมจากตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ยครับผมก็ขายได้ประมาณ9 โล 8 โลอย่างนี้ครับผมขายได้ดีสุดก็ประมาณ 30-40 โลครับผมวันเดียวบางทีก็ขายยากบางทีก็ขายง่ายมันแล้วแต่เราเรียกลูกค้าด้วยครับผมเรียกได้หลายแนวครับผมโอ้ย3 บาท3 บาทเลยจ้า อาแล้ว อย่างเงี้ยครับผมใช้ได้ทุกเสียงบางทีถ้าแบบว่าลูกค้าเล่นด้วยเราก็จะเล่นกับลูกค้าครับบางทีเฮ้ย3 บาทครับผมอย่างเงี้ยครับมีความสุขครับผมชอบฮะชอบเล่นกับลูกค้าเรามีความสุขฮะส่วนมากลูกค้าประจำเยอะครับผมเขาเรียกว่าลูกชิ้นแหกปากครับผมยุ่งเจ๊แหกปากครับผม พี่ให้คนละไม้นะครับ นี่ครับครับครับโตไวๆนะเข้าใจไหมครับ นี่ครับ2 ชุดพี่ลดให้นะครับขอบคุณครับถ้าหน้าตาดีหน่อยก็หมั่นไส้ลดให้ครับ2 ชุด 50 บาทนะมันเศรษฐกิจอย่างนี้เราก็ลดมั่งไม่ลดมั่งครับผมถ้าลูกค้าประจำก็ลดให้นิดหน่อยครับผมเอาอะไรจ๊ะ2 ชุด 50 เลยนะเอาไหม แล้วแต่นะฉันลดให้แล้วนะ โอเคจ้าที่หลังให้ผู้ชายมาซื้อนะจะได้ลดอีก โอ้ ย3 บาท3 บาทเลยจ้า ขอบคุณนะจ๊ะน้ำตาจะไหลจ้า อ๋อเขาชินแล้วจ้า ร้านลูกชิ้น 3 บาท ตลาดอินดี้โชคชัย 4 ครับผมมีตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มกว่าครับผมขายทุกวันเลยครับผมไม่มีวันหยุดราชการครับ นอกจากฝนตกครับแฟรนไชส์จะมีครับอยู่หน้าตามเพจนี้เลยครับผมเป็นเซตนะครับผมมีหลายเซตครับผมถ้าเกิดใครอยากมีอาชีพขายลูกชิ้น 3 บาทแบบผมนะครับผมขายง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ขายไวด้วยนะครับผมดูตามเพจลูกชิ้น 3 บาทเลยนะครับผม .com ครับผม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆจากชี้ช่องรวยนะคะ
ที่เดียวจบ พบทางรวย เรามาช่วยพาคุณไปสู่ฝัน ทุกคนมาทางนี้มีโอกาส